นี่คือ Auto Gear Hub และวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ MG Extender สองพันยี่สิบห้า รถกระบะที่กำลังได้รับความสนใจจากดีไซน์ที่ปรับโฉมใหม่สมรรถนะที่พัฒนาขึ้น และห้องโดยสารที่หรูหรามากขึ้น MG กำลังสร้างชื่อในตลาดรถกระบะอย่างต่อเนื่อง และรุ่นล่าสุดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อต่อกรกับคู่แข่งชั้นนำของเซกเมนต์โดยยังคงความคุ้มค่าและฟีเจอร์ที่ครบครัน ภายนอกของ MG Extender สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้ดูดุดันและแข็งแกร่งยิ่งขึ้นด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าทรงใหญ่ที่มีลวดลายโครเมียมอันเป็นเอกลักษณ์ของ MG เสริมภาพลักษณ์ที่โดดเด่นบนท้องถนนไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่คมชัดและเชื่อมต่อเข้ากับกระจังหน้าได้อย่างลงตัวให้ความรู้สึกล้ำสมัยด้านล่างกันชนถูกเสริมด้วยแผ่นกันกระแทกที่ทนทานมากขึ้นสื่อถึงความสามารถในการลุยเส้นทางออฟโรดฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่เพิ่มมิติความแข็งแกร่งให้กับตัวรถด้านข้าง MG ได้เพิ่มขนาดล้ออัลลอยที่มีให้เลือกตั้งแต่ สิบเจ็ด นิ้วไปจนถึง สิบเก้า นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นล้อถูกออกแบบให้มีซุ้มที่กว้างขึ้นช่วยเพิ่มความบึกบึนและการยึดเกาะถนนบันไดข้างถูกติดตั้งให้กลมกลืนไปกับตัวรถเพิ่มความสะดวกในการขึ้นลงขณะที่ด้านหลังไฟท้ายเลดได้รับการออกแบบใหม่พร้อมรายละเอียดที่ทันสมัยประตูท้ายประทับตราโลโก้ MG แบบนูนเพื่อเพิ่มความหรูหราส่วนกระบะท้ายยังคงกว้างขวางและเพิ่มจุดยึดสัมภาระให้มากขึ้นพร้อมพื้นกระบะที่ทนทานยิ่งขึ้นเพื่อรองรับการใช้งานหนักนอกจากนี้ระยะห่างจากพื้นถนนถูกเพิ่มขึ้นเล็กน้อยช่วยเสริมสมรรถนะการขับขี่ในเส้นทางขรุขระ ขุมพลังของ MG Extender สองพันยี่สิบห้า ยังคงเน้นความสมดุลระหว่างสมรรถนะและความประหยัดน้ำมันโดยใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า และแรงบิด สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ที่ตอบสนองได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อน สอง ล้อหลังเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองและขับเคลื่อน สี่ ล้อสำหรับผู้ที่ต้องการลุยเส้นทางออฟโรด MG ได้ปรับปรุงระบบช่วงล่างให้รองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้นช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นแม้บนถนนที่ขอ รุขระพวงมาลัยได้รับการเปลี่ยนเป็นระบบพวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส ช่วยให้การควบคุมรถแม่นยำขึ้นและหมุนพวงมาลัยได้เบากว่าเมื่อขับขี่ในเมืองสำหรับเส้นทางออฟโรด MG Extender สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบควบคุมการยึดเกาะถนนแบบใหม่ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน และดิฟล็อกไฟฟ้าที่ล้อหลังทำให้สามารถขับผ่านโคลนพื้นหินหรือทางลาดชันได้อย่างมั่นใจนอกจากนี้ความสามารถในการลากจูงก็ถูกพัฒนาให้รองรับน้ำหนักได้มากขึ้นโดยไม่ลดทอนเสถียรภาพของรถ เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารของ MG Extender สองพันยี่สิบห้า คุณจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุด MG มุ่งเน้นไปที่การยกระดับความสะดวกสบายและความหรูหราทำให้กลายเป็นหนึ่งในรถกระบะที่มีอุปกรณ์ครบครันที่สุดในคลาสแผงคอนโซลถูกออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นมาพร้อมหน้าจอ Infotainment คกหน้า สิบ นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ส่วนมาตรวัดเป็นแบบกึ่งดิจิทัลให้ข้อมูลที่ชัดเจนและสามารถปรับแต่งการแสดงผลได้ตามต้องการ พวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันช่วยให้ผู้ขับสามารถปรับตั้งค่าต่างๆได้สะดวกโดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย เอ็ม จี ยังได้ปรับปรุงวัสดุภายในให้พรีเมียมขึ้นโดยใช้วัสดุ soft touch ในบริเวณแผงแดชบอร์ดและแผงประตูเบาะนั่งหุ้มหนังระดับพรีเมียมและในรุ่นท็อปยังมาพร้อมฟังก์ชันปรับไฟฟ้าสำหรับเบาะคนขับผู้โดยสารตอนหลังก็ได้รับการปรับปรุงเช่นกันด้วยพื้นที่วางขาที่กว้างขึ้นและพนักพิงที่สามารถปรับเอนได้เพื่อเพิ่มความสบาย ฟีเจอร์อำนวยความสะดวกที่เพิ่มเข้ามาได้แก่แท่นชาร์จไร้สาย พอร์ต ยู เอส บี หลายตำแหน่ง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ และระบบเสียงที่ได้รับการอัปเกรดเพื่อมอบประสบการณ์ด้านความบันเทิงที่ดียิ่งขึ้น เอ็ม จี ยังให้ความสำคัญกับระบบความปลอดภัยโดยติดตั้งเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบเตือนออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบตรวจจับจุดบอด และกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้การขับขี่และจอดรถเป็นไปได้อย่างง่ายดายและปลอดภัยยิ่งขึ้น เมื่อพูดถึงราคา MG Extender สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าในตลาดกระบะรุ่นเริ่มต้นมีราคาเริ่มต้นประมาณ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ซึ่งมาพร้อมกับฟีเจอร์พื้นฐานและขุมพลังที่เพียงพอสำหรับผู้ที่ต้องการความประหยัดส่วนรุ่นกลางที่เพิ่มความสะดวกสบายและเทคโนโลยีมากขึ้นมีราคาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ดอลลาร์ ขณะที่รุ่นท็อปสุดซึ่งมาพร้อมกับอุปกรณ์ความปลอดภัยและความหรูหราขั้นสูงสุดมีราคาประมาณ สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ เมื่อเทียบกับคู่แข่งในเซกเมนต์เดียวกัน MG Extender มอบความคุ้มค่าทั้งในด้านราคาและฟีเจอร์ทำให้เป็นตัวเลือกที่ น่าสนใจทั้งสำหรับการใช้งานเชิงพาณิชย์และการขับขี่ในชีวิตประจำวันนอกจากนี้ เอ็ม จี ยังพัฒนาระบบบริการหลังการขายและการรับประกันให้ดียิ่งขึ้นเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ซื้อ MG Extender สองพันยี่สิบห้า เป็นกระบะที่แข็งแกร่งและพร้อมแข่งขันในตลาดรถกระบะขนาดกลางด้วยดีไซน์ใหม่ที่ดุดันขึ้น สมรรถนะที่ได้รับการปรับปรุง ห้องโดยสารที่อัดแน่นไปด้วยฟีเจอร์ล้ำสมัยและราคาที่สามารถแข่งขันได้ทำให้รถรุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองไม่ว่าคุณจะมองหารถกระบะสำหรับงานหนักหรือรถที่มีสไตล์สำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน MG Extender ก็สามารถตอบโจทย์ได้ในหลายด้านอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจาก Auto Gear Hub